ป้าทุกคนเด็กหนึ่ง
ว้า นอนนางก็ตื่นทุกคนมื้อคืนนี้เฮามาพักอยู่สวรรณเขต สบายดีเด้อสบายดีว่าสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้าเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ โอ้ยว่าสิตื่นประมาณเที่ยงอยู่
หนาวแฮง
ตื่นยังฝ่าไป
บัดทีนี้ผัดว่าเว้ากันบ่อั่น
สิบโมง
บ่ได้โอคงโอเค เว้ากันว่าสิตื่นเที่ยงเบิ่ง
ออกมาหน้าห้องเห็นอันนี้
ซุมเฮาตื่นช้ากว่าหมู่เฮ้ยเนาะแสง
ออกมาหน้าห้องให้เขายืนอยู่หน้าห้องเลยพวกนะ
อืม
ผู้เฒ่าเฮ้ย
อืม ผู้เฒ่าตื่นไวบ่เฮ้ย
เราถอน <laughs> เราถอน
เราทอนน้ำประดับชีวิตเราอยู่ในนอก
เราถอน หนวดแล้วแล้วตื่นมา
ถอนหนวดถอนเคราเรา สุดเต็งกับเบิดแล้วเด้อเฮ้ย เต็งก็สิได้สุดนี่เมื่อ
โมเมนต์แต่สุดเบิดเงินก็เบิด
เงินเบิดละบ่
เงินเบิดแล้ว
เยอะเยอะเยอะเงินเบิดแล้วเด้อทุกคนเฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะ
ถอน เงินเบิด
ป้าโถไม่ต้องโฟกัสหรอก
พี่น้อง
ความจริงมันใส่สงขาสั้นแต่เฮาบ่อยากใส่เพราะว่าลงมาบ้านเฮานะทุกคนอากาศหนาวแฮงฮอดสวรรณเขตเอ้ยเฮาฮอดอันคำม่วนเนาะฮอดคำม่วนอากาศเริ่มเปลี่ยนแหละ เย็นเจี๊ยบ ตอนเฮาอยู่วังเวียงน่ะบรรยากาศดีเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวซัมพ่อเนาะเขาเจ้ามาเที่ยวแบบตลอดปีตลอดแล้งตลอดฝน
ทุกคนเข้ามาเมื่อวานนี้พัดว่า
บ้านเฮาน่ะหนาวตั้งแต่มื้อที่สองที่สวรรค์ไป
เมารถ
มื้อที่สองกับมื้อทำอิฐเนาะมันเริ่มหนาวแล้วมื้อทำอิฐ
แต่ว่าทางนั้นอ่ะเขาหลายแต่ก็ยังบ่หนาวเนาะ
อืม เขาหลายนะอ้อมรอบด้วยภูเขาแต่ว่าอากาศบ่หนาวแบบบ้านเฮาเด้ทุกคน มันก็สิแบบไปเล่นน้ำเย็นๆเนาะทริปเที่ยว สามมื้อสองคืนก็คือจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เฮาก็คือพร้อมกลับบ้านเนาะหลายคู่หลายคนก็ว่า อันเอ้าคือเมื่อไวแท้คือบ่ไปฮอดหลวงพระบางนั่นนี่ เพราะว่าทริปที่เฮาไปเฮาบ่ได้เลือกหลวงพระบางนำเนาะทุกคนถ้าเฮาเลือกหลวงพระบาง มันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้เลือก เอาไว้โอกาสหน้าเพราะว่าถ้าเฮาไปปีนี้เทื่อเดียวปีหน้าเฮาสิบ่ได้ไปอีกแฮะ <laughs> อะลี
เพราะว่าเงินมันใช้ได้ปีละครั้ง
ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน
Let's go โอ้เมารถอีกแล้วเรา
เครื่องของฝากก็จักได้อีหยังแหน่เนาะมาซื้ออัน
โอ้ยเงินบ่ได้แม่นว่าเป็นมัดมาแต่ธนาคาร
ก็มาฝากแต่พ่อกับแม่ข่อยแหละ ลูกหลานข่อยก็ได้อยู่ ข่อยได้เสือมาให้พ่อข่อยตัวหนึง ให้หลานข่อยตัวหนึง แล้วหันก็สิเป็นของกินถ้าเฮาสิซื้อแต่เสื้อผ้ามันจะบ่คู่กันเด้เนาะทุกคนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งบ้านเฮาน่ะ เสื้อผ้ามันก็บ่ได้อึดมันก็พอได้ใช้อยู่กะ
เขาบ่ค่อยอันนี้
เอาเป็นของฝากของต้อนที่แบบว่าอัน
ได้กินให้มันอิ่มท้อง
เออกินอุ้ยนมก็แม่นมันบูดหรือบ่เนี่ย
อ้า
นมบักสาลีเนาะว่าสิกิน
เมารถแล้วถิ่มเลย
เฮาก็เลยอันซื้อเป็นของกินนี่แหละมันกินได้หลายคนเนาะ
เบิดเลยเสื้อผ้าทางหาเก็บเอาเบิดแล้วเบิดแล้ว
กระเป๋าเราก็ใส่ไป
อันนั้นหาออกไปใส่เครื่องด้วยยังเนี้ย
เบิ่งความมันเมารถมันถือทุกอย่างไว้แพ้
เมาอีหลีพี่น้องเอ้ยข่อยขน่อยเมารถ ตอนนี้ขน่อยกับบริษัทช่วง
บ่ได้พอด้ามทุกคนเอ้ยไปปีนผามาหนาคานี่ก็บ่ให้ว่านั่งลงนี่ก็โอ้ยสีนอน
เนาะ
บ่แหละ
แข็งเลย
ข่อยติ่งนี่ก็บ่อยากได้ข่อยขึ้นขั้นใดลงขั้นใดข่อยก็เจ็บ
นี่ตัวไหน
ป้าทางนอกเขาพร้อมแล้ว
บัดมาคือปิดได้ปะ
ของสุเจ้าบ่ได้ภาพมัน
อืมเขาใส่มาลงโค้งเคงเธอต้องเข้าใจสิ โยโย่นี่ ป้าดกระเป๋าเตรียมพร้อมเรียบร้อยอันนี้นะของเอยเลี้ยง สิวะ โอ้ยว่าสวรรค์นะนอนห้องเบอร์สิบหกอมรินทร์นะนอนห้องเบอร์สิบเจ็ด ซุมเฮานอนห้องเบอร์สิบห้าเด้อเผื่อว่ามีคนอยากเสี่ยงส่งนะเฮาเนาะ <laughs> นี่เด้บ่อนเฮาพักก็คือความจริงก็ใกล้ๆเฮือนปู่สวรรค์นี่แหละ ขึ้นไปในโนนนี้ก็แม่นเฮือนปู่แหละแต่ว่าเฮามันหลายคน เฮาก็เกรงใจบ่อยากไปนอนเฮือนอาเนาะนี่มันออกไปนี่ก็ติดถนนใหญ่แล้วก็ลงตลาดเลยแหละทุกคน เฮือนอีกคนนะ ปาดโถ งามแท้เด้ โอ้ยแหละ ตื่นแต่จักโมงว่าเราสิลงเที่ยงหลอกลวงขนาด บ่แล้วแลลูกแต่งหน้าแต่งใน มันตึงเนาะเฮาบัดโดนๆแทบสิแบบว่าไปปีนเทื่อหนึ่งไปออกกำลังกงคันแม่นเฮาออกกำลังกายตลอดเฮาน่าสิบ่ค่อยนั่นนะ
กลับเหนือคนที่
อืมเฮามันกล้ามเนื้อมันบ่ค่อยทำงาน พอไปปีนเทื่อหนึ่งพุ่นละเจ็บไปฮอดสามเดือน <laughs> ระวังโลกมันเหี่ยเด้อเอ้ย <laughs> เพื่อมาฮอดเพื่อน
นะ
อ๋อ มันมีหยังคือนะเครื่องจะลายแฮงบ่เจ้าได้ใส่ทุกสุดอยู่
นี่ได้ชุดสุดท้ายใส่ทุกชุด
บ่
ใส่คุ้ม ใส่อะไร
แต่ของซุมเฮาสองคนบ่ได้หนักเด้
เป็นกระเป๋ากระเป๋า
มันหนักนำกระเป๋าบ่
กระเป๋ามันหนักแน่ของมันใส่บริลายเลย ใส่กับคุ้มเปิดไปเนี่ย อยู่เปิดด้วย
โยโย่ ป๊าดเครื่องค่ะ เครื่องเน่าบ่ให้เว้าตั้งแต่มื้อมา ยันมื้อเมื่อถิ่มไว้ในรถบางส่วน ต้องเอาเครื่องอันของฝากออกมานอกอีกบ่เนี่ยเบิ่งของหน้าอมรินทร์เพิ่นน่ะ ธูป ธูปเอามาแต่วัดอันนั้นเดี๋ยวต้องเก็บ เบิ่งเฮ้ยของเพิ่นนะ นี่ของคุณเกาหลีเกาใจนะคะ ของคุณนาคนเครื่องบ่ลืมบ่ลืมกล่องปลาไว้ใส่กระเป๋า
ยืนมา ยืนมา ป้าจะได้ก็ได้
เด้อทุกคน
ตัวได้มันสีเสียง่าย
ซุ้มข่อยได้มาเกี้ยงมาแต่อันเมืองเฟืองเนาะ มาเกี้ยงเมืองเฟืองเพราะว่าอยู่หันเขาเจ้าปลูกเองเด้อเป็นมะเกี้ยงลาวทุกคนเอ้ยบ่ได้นำเข้า แล้วก็สิมีปลาแห้งเนาะ คุณวันตาก็ซื้อมักโมมาแต่เมืองเฟือง
อันนี้สีปิดที่บอกของจะเบิดแล้วบ่เนี่ยมาลา
ปิดตัวนั้นแล้วนี่
ว่าให้เรามาอันนั้นเองแล้วเนาะจักอีหยัง
เอื้อยสั่งกระตูดไปหาเอื้อยอย่าเฮ็ดอะไรอย่าไปจับสกปรก
หึ
โอ้
มันหนักกระเป๋านี่น่ะกระเป๋ามันนี่มันหนัก
เทื่อหน้าเจ้าอย่าเอาไปเด้อมันหนัก
เลยบ่มีอยู่ปุ้นเบิด
มันมีอีกใบหนึ่งของอมรินทร์น่ะใบน้อยๆส่ำนี้นะ
แม่นบ่
เราเคยใช้ไปตอนว่างหั้น
คือบ่ายคนละอะไร
ตอนนั้นน่ะ
อันนี้แล้วเอาของใน
โอ้ไว้อยู่นอกก็ได้ถ้ามันบ่มีบ่อนนั่งแล้วอยู่ในนั้น
ไปตั้งไว้อยู่
อ๋อ
นี่ เมื่อคืนนี้พากันนอนอยู่ชั้นสองเพราะว่าชั้นลุ่มน่ะนอนว่างหั้นนอนบ่หลับ เนาะ เรียบร้อยบ่ ยังเหลือแต่อั่นเอื้อยคำกับน้าอำลาทันลงมา
จริงๆเพิ่นน่ะตื่นก่อน
เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันดีบ่ทุกคน
สวัสดียามเย็นยามเช้าจ้า
จบแล้วเด้อทุกคนทริปเที่ยวสามมื้อสองคืนเราเนาะ ม่วนอยู่เอื้อย
เงินเฮ็ดเดือนเงินหามาเป็นเดือน เบิร์ดที่สามมือ
ป๊า
ห้าต้ม
คือจั่งว่ากินหยังก็แชร์กันอยู่บ่ได้เลาคือเบิดหลายวะ ฮะ
จังละเกิน
แต่หลายแต่เรามาซื้อปลาแห้งคนเดียวเราหั้นแหละห้าแสน <laughs>
แล้วก็นี่หาเซนบ่
เพิ่น เพิ่นซื้อเครื่องของฝากเมือ เมือบ้านหั้นแหละทุกคนเบิดห้าแสน
แบบพริกนี่ดาวพริก
หาสิไปให้ผู้ชายติ
สื่อยังผู้เดียวแล้วก็ได้
เออจ้านะคะ
ป๊าดโถ มีผู้ชายทางใดอีกเดี๋ยวนี้ค่ะ คือจะว่าแต่เวียงจันทน์ก็กลายลงมาแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็จะไปสอบเบิ่งกับว่าเป็นคนหนีได้ยังคนใน
แม่นบ่เมื่อคืนนี้ก็ซื้อปิ้งไก่มาให้เดะ มาให้ผู้ชายน่ะ สะโพจั่งว่าตื่นดึกลุกเช้าเนาะ
อ๋อคนละ
เออแสดงว่าเมื่อคืนนี้เราบ่ได้นอนนำกันแล้วก็เอื้อยคำเราต้องไปเปิดห้องใหม่อีกแน่ๆเลยเอื้อย <laughs> เราว่าเราสิเปิดห้องนอนคนเดียวเราเด้อค่ะ กระเป๋าก็บัดคาเมือน่ะฮีดซิบอยู่อยากได้ปึกเซิงปึกเชงอยู่ ป๊าด
ไปหันปังปังเบิดละ
อย่าคือซุมเรามาแต่ต่างประเทศนี่แหละ
ไปหันปังปังก่อน
กระเป๋าเป็นลำรถลำรถ
ปังปังเปิดแล้ว
คันแม่นไปครบที่ที่นั่งเขาได้มีไหวบ่อนกระเป๋าบ่
เปิดแล้วก็ขาลงมาแต่ว่าก็ขึ้นไปกิน
เอาแล้วก็มาเลยบอก
มีสิบที่นั่งก็ยังมีอยู่
ไปกินอันนั้นดิ
อืมกระเป๋าแม่นี่เฮายังจนเต็ม
ร้านเค้กอิหยังวะ
แม่นเลาก็สิซ้อนซ้อนก็คือ อันนี้เลานอนแนวนี้เดะ
เพราะว่าไง
เลาก็สิแบบตั้งซ้อนซ้อนแบบนี้ ได้
แล้วเราออกเดินทางอยู่แล้วเนาะ
เดะ เลาน่ะไปแล้ว ป๊าน่ะ ไปเวียดนามแล้ว
พอทางกระตื้น
เออ
เลาอัปเกรดลงโซเชียล
บ่ได้พักเลยเราหาขับรถ
ขาหั้นติเนาะ เลาเก่งเนาะ เลาแข็งแรง
จองลูกชายแล้วเหมือนกัน
เลาบ่ได้ถามว่าเลามีบ่ โอ๊ย เบิ่งนะ คือซุมเราน่ะเขาสิเอา เขาได้ลูกได้ไผได้เขยเบิดแล้วแหละ เลาอายุจนปูนนี้แหละเนาะ <laughs> เมื่อยังโทรไปถามเลาติซะ <laughs>
โอ้
แต่ว่ามีลูก
โอ้ยเธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าชีวิตนี้อย่าไป อย่าไปหาเพิ่มเถาะ คันมันบ่มีภาระก็อย่าไปหาให้มันเป็น
คนไม่หากัน
หาเงินเถอะ ยูฮู ทุกคนเอ้ย ออกจากบ่อนพักนะคือจั่งว่าบ่ได้สวยปานใด พอมาร้านอันขายเครื่องเค้กนางมาเอาอีกมื้อนี้ เพราะว่าแบบเราจำเป็นได้ขึ้นมา เราต้องซื้อของลงไปเนาะ เก้าโมงแล้ว ไวแรงเวลานะ สรุปมาแล้วติแบบที่เรามาหว่างก่อนแล้วบ่ได้มานะ
มาแล้ว โดย
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งให้นี่ ข้อยน่ะมักมัก ข้อยมักที่แบบว่าย่างเข้ามาแล้วมันแบบคักโลดนะ มันเป็นตาอยากซื้อ เอื้อยในใส่แบะแซนั่นเป็นแบบใด
นี่เด้
นี่ นี่
อันบ่
อันนี้มันเป็นน้ำตาลบ่แม่นติ อ๋อ มันเป็นแบะแซถูกแล้ว
น้ำเชื่อมบ่บ่แม่นแบะแซบ่
มันก็เขียนอยู่แบะแซอีหลี
เออแบะแซ
มันเหนียวอยู่
มันก็เหนียวหั้นแหละเนาะ
<laughs>
ข้าวโพดเอาอยู่แป้งข้าวโพด
แซงเจ้าจักถุง มันเหนียว ทุกคนเอ้ย หลังจากที่เราซื้อเครื่องกลับมาแล้ว เราก็สิมากินผักกินหญ้า
ข้าวเปียก
กันโอ้
กินหยา
อ่ะๆเออ
หญ้าบ่เลย ถ้าคนปกติจะเห็นเป็นผัก ถ้าคนที่มีความรักจะเห็นเป็นหญ้าแหะโอ้ <laughs> ฟุ้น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 กินแล้วฟุ้นเสื้อดำดำ
อื ม
เปลี่ยนไอ
มา
เสียงน้อย
กินข้าวเปียกซ้อนนะเขตแล้วจั่งสิได้ออกเมืออะ ให้ให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่เด้อทุกคน
นี่
อันนี้คือข้าวเปียกเส้นเนาะ บ้านเรานี่นิยมกินกันหลาย ผู้ใดมักปรุงมักบ่ปรุงก็อยู่ในนี้เนาะ นี่ นางอันนี้เมารถบ่ทันได้ส่วงอยู่
บอลสวงยังมึนหัว
มื้อคืนนี้มานอนเอ็งแลง
หากแต่
ฮะ จั่งหวา หาซื้อคำเมือเนาะ
หาสื่อคำหาสื่อคำผลบาทของค่ะ
คำสุก คือคำสุก
คำแบบบ่ บ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้เดะนี่
มันก็แพงอยู่เด้อของเราบ่ได้
แพง แพงแรง จะเอาเกี๊ยวบ่เอื้อย ป๊าด ทางนี้กินได้ โอเค เนาะ เราก็ เราผัดอิหยังที่เราเคยกิน เราก็กินแต่อันนั้น
แม่นบ่อยากเสี่ยง
อันนี้
เนาะเอามาแล้วกินบ่เบิด
อันนี้อร่อย
อิหยัง
มาแล้ว อันนี้ข้าวเปียกหมูกรอบคนนี่ ว้าว
อุ้ยมันอุดหู
ป๊าด อายมันเถอะ <laughs> เจ้าก็อั่น เจ้าตูดมาวางนี่ถ้วยเจ้าหั้น เออ ก็
อยากนั่งไก่อีแม่แม่
บ่ ตูดไป ตูด เออ ซั้นก็เออ คนน่ะหยับมาถ้วยก็น่ะ ก็ใกล้อยู่ โอ้ย สิให้ใกล้ส่ำใด
อันนี้
มื้อแลงเข้าไปนอนนำกันเด้อ
อร่อย
อันนี้คือกะปิ กะปิ
คือกะปิ
อือ
โอ้
ก็สมเราสั่งสุดท้ายอยู่แหล้วเนาะ ข้อยได้เป็นคนสุดท้าย
โอ้
อันนี้คือเราเข้ามากินในตลาดเนาะ รถหลายหลาย ตะกี้คิดว่าสิเมือกินข้าวอยู่บ้านพู้นเดะหรือจั่งใดเพราะว่าตื่นก็คือจั่งอันนั้นแต่เช้าอยู่เนาะ มาแล้ว อันนี้
คือหยังบักพริกขั่ว
อันนี้ก็หมูกรอบคือกัน มันอันนั้นบ่จ๊ะจักสิเคี้ยวได้หรือบ่ หลังจากนั้นเราก็กินกัน เออ
หิวอะ
เที่ยงเที่ยงบ่ายๆคือสิฮอด สิไปเอาบักแคนตาลูปอีกบ่
เอาอยู่บ่ เอาจากถุงหนึ่งมามาแบ่งกันถุงหมื่นเดียวนะมาทาน
แม่น
ถุงเท่าไหร่
เฮาว่าประมาณสองแสนห้าเฮาเดาเดี๋ยวคือเราเคยถามก่อนมื้อนี้แต่เราคุ้นหั้นนะแต่บ่รู้บางเทื่อมันที่บางทีมันขึ้นราคา
เจ้าก็ซื้อมาปั่น เป็นน้ำนี่ทุกคนเรามาซื้อเครื่อง
พี่น้องเฮากำลังสิเมือแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าเฮามาเลาะตลาด แต่บังเอิญว่าโทรศัพท์แม่ซอน่ะมันตาย <laughs> เขาติดต่อเราบ่ได้ประมาณเดือนสองเดือนเลยเนาะ เพิ่นก็เลยอยากได้โทรศัพท์แหละเออเฮาย่างกายร้านจนเราคิดจนเราเว้าว่าเนาะตั้งโตเด้อก็เลยคิดพ้อก็เลยว่าสิซื้อโทรศัพท์มาให้เพิ่นอันนี้รูดได้เท่าใดบ่สองแสนเจ็ดสองแสนห้า
เส้นหาแต่บ่ได้
สองแสนหก สองแสนเจ็ดเนาะสองแสนเจ็ดอีเอาตัวยาวตัวตัวนี้แล้วอ่ะบ่เคยมีคนเราเคยใส่ซื้อแล้วทุกคนอันนี้สิเป็นโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเนาะแบบกดปุ่มอีเมลเราเฮ็ดเป็นค่ะแบบนี้นะกดกดแล้วก็สิโทร
คนละรุ่นกับของเราแม่นบ่
ของเรา
ของเราหารุ่น รุ่นมนมน
ก็ม่นแล้วนั่นค่ะนี่มันเป็นรุ่นแต่ถ้าสัมผัสนะถ้าว่ามีบ่มีอยู่แต่เราหลินบ่เป็นเพราะว่า
บ่อันนั้นหามันใส่โทรอันนี้ฮะ
ใส่เป็น อันนี้เราใส่โทรแบบเนาะ
โทรเวียกเรา
เวียกงานการเมืองเดเราเป็นแบบมันอิหยังนะ
เป็นหัวหน้าอิหยังก็
ที่เราเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับบ้านกับเมืองค่ะนะ
มันสิประหยัดก่อน
อันนี้ก็มีรับประกันอีกบ่ถ้าสมมุติว่าเมื่อแล้วมันเปิดบ่ติดมันง่องๆแง่งๆนี่
โอ้โดยคันแม่นมันมีปัญหาหยังก็มาก่อนบ่ฮู้แก้บ่ขึ้นมาเลย
โอเค
สมมุติว่าเอามือใส่ซิมแล้วมัน
อ๋อถ้าซิมถ้าเครื่องบ่ได้เนาะ
โทรบ่ได้ โดย
ขี้งอมานี่คือมาไกลแท้ละ
อยู่ไกลบ่
อยู่ปากช่อง
โอ้โอ้ก็บ่ไกลเด้อ
ได้แล้วของฝาก
เรามีซิมเหรอ
เงินไปไสเบิดล่ะ <laughs>
ขอบใจคือกัน
ไป
ได้แล้ว
ตลาดอยู่สะหวันนะเขตนี่คือใหญ่แรงทุกคนแล้วมันก็มีสองชั้นนำเดะ เราก็มีสองตลาดเนาะ เราย่างบ่ทั่วดอก
พอแล้วกิน
พอแล้วให้เงินเราเหลือมื้อนี้ เพราะว่าเรายังสิไปซื้ออันนั้นอีกอยู่ ปลาแคนตาลูป ลูกเพิ่นก็
พอแล้วค่ะ
เวลาลูกเพิ่นออกแต่เรือนเพิ่นคิดใส่ว่าพ่อเพิ่นมักอันนั้นแม่เพิ่นมักอันนี้ได้ยามเพิ่นสิกลับน่ะเออเพิ่นก็รู้จักความอยู่เดะทุกคน เออ บางเทื่อเงินซุมเพิ่นบ่มีก็อย่าเพิ่นเก็บเอาแล้วเพิ่นก็ว่าโอ๊ยมายืมแหน่พู้ซุมเพิ่นใจใหญ่คือหยัง <sighs> เบิดเท่านั้นส่งให้น้องเลย ได้แล้วของฝากค่ะเนาะ
มีเป็นทานขายส่ง
เบิดแล้ว มันก็จะเป็นตลาดอันนั้นแหละเดะนี่
มาเด้อมาเด้อหน่อไม้เด้อ
ไปย่าง อันนี้สิเป็นตลาดสดเนาะทุกคนก็สีผูกเขาเจ้านั่งขายเต็มอยู่คล้ายๆแถวปากช่องบ้านเราหั้นแหละ
สตรอเบอรี่ไหม
ไม่เสียสวัสดีไร
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเทียมหอยแล้วเราก็สิเมื่อแล้วเนาะจั่งใดก็ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะมื้อนี้ฮอดบ้านแน่นอนทุกคนเนาะไปแล้วสบายด
ไปบางเรื่องนะ ใส่ซอส
ใช้เราควักนะ
ี พ้อกันคลิปหน้าเด้
เรากำลังอันนั้น
อพี่
ไปเลยมาเลย
เนี่ย